โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับไปกับผม Da_MUSHROOM กันอีกแล้วนะฮะวู้ ก็นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ Map All Star Tower Defense กันอีกแล้ว เช่นเคย เช่นเดิมนะฮะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากมารีวิว Sasuke นะฮะ ร่างสุซานาโอะนั่นเอง หรือว่าในเกมนี้มันจะชื่อว่า Kosuke Eternal นะฮะ แล้วก็คลิปแรกที่รีวิวของผมก็ตัวด้านบนนะครับ เป็นรีวิว Sasuke 4 ดาว อันนี้ Sasuke 5 ดาวนะอันนี้ผมไม่ได้อีโวนะ ผมสุ่มได้นะฮะ ตอนนี้ผมอัดอยู่ผม นี่สุ่มได้นะ สุ่ม10รอบครั้งเดียวได้เลย ดวงมันจะดีก็ดี แต่พอสุ่มอาคาสะที 20 รอบยังไม่ได้เลย อาคาสะกับเซนามิเนี่ย20 รอบก็ยังไม่ได้ <laughs> นะฮะ ก็นั่นแหละ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปที่ผมสุ่มได้ให้ดู โอเค <laughs> ไปดูรีวิวกันเลยดีกว่า ก็โอเคนะครับ เราก็เข้าเกมมาแล้วนะฮะ เรามาตบ ฟรีเซอร์นะฮะ ฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์ นะฮะ อย่างแรกเลยก็วาง Sasuke นะฮะ วางไปเลย ติ้ง อันนี้ Sasuke ผมเวล18นะฮะ นี่ stat เริ่มแรกมาก็คือ damage จะเป็น 60 นะฮะ range 12 นะ ความกล้า ความกว้างนะฮะ 12 แล้วก็ SPA นะฮะ Second per Attack นะครับ 3.5 นะครับผม ก็ ตีทีละ 3.5 วินั่นเอง ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ดู AOE โคนของเขาเป็นที่แบบกว้างมากเลย แต่ ผมเดานะ อาคาสะน่าจะกว้างกว่ามั้ง ไม่ก็น่าจะพอๆกันนี่แหละ นี่นะฮะ เอฟเฟกต์การโจมตีของเขาก็คือจะใช้มือของซูซานาโอะเนี่ย ตีนะฮะ นี่ดู ตึง เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ชึบ โอ้ย นี่ เอาแบบนี้ดีกว่า เอฟเฟกต์นะฮะ การโจมตีนี่ แนะนำนะครับผม อันนี้ถ้าจะวางเนี่ยปรับเป็น last นะฮะ แล้วก็วางตัวมุมแบบนี้เหมือนลูฟี่เกียร์สี่นั่นแหละครับผม เพราะแบบ last มันเข้ามาจะได้ตบทีเดียวหายหมดเลยไง ขั้นต่อไปนะครับ จะบวก damage อย่างเดียวเนาะ นี่ แล้วก็มีตัวหลุดนะฮะ ช่างมันเลยกัน <laughs> ขั้นต่อไปอัปเกรด500นะฮะ ก็ ถึงแล้วเรียบร้อย ปี๊บ นี่ damage ก็จะถึง100นะครับ โอ้โห ขั้นที่2 damage 100แล้วแบบโหดมาก ตัวใหม่ที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีมากะนะฮะจากโซอีเตอร์ Sasuke นะฮะผม เรนโงคุ อากาสะเซนามินะฮะ หรือว่าสลักวายุเนาะ แล้วก็ อุซบนะฮะผม อุซบ3ดาว อุซบ4ดาวเนาะ แต่ไม่รู้เลยสำหรับตัวนี้ผมปรับเป็น first ดีกว่าเนาะ นี่ฮะ ร่างต่อไปของเขาก็จะเพิ่มซูซานาโอะมา ใช่ไหม เขาเรียกว่าซูซานาโอะเนาะ ครึ่งตัวนะผมจำชื่อได้แล้วซูซานาโอะครึ่งตัวมานะฮะ แล้วก็ range เป็นแบบระยะกว้างแบบกว้างแบบกว้างมากๆเลย ถ้าคล้ายๆก็น่าจะคล้ายๆกับฮอกนะฮะ จาก My Hero Academia เนาะเป็น 5 ดาวเหมือนกัน แต่ว่าฮอกตอนนี้กากมาก ถ้าใครอยากดูรีวิวก็ตัวไอด้านบนนะฮะ <laughs> โปรโมทคลิปเก่งนะฮะ นี่ อันนี้เป็นร่างเดียวอะไรร่างรองสุดท้ายนะครับผม Sasuke มีทั้งหมด 5 อัปเกรดนะฮะ นี่ร่างรองสุดท้าย damage 300 โอ้ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะฮะ แถมเป็น AOE แบบนี้ด้วย แล้วก็ range คือแบบกว้างมาก ถ้า AOE แบบนี้ใหญ่แล้วอะปรับเป็น last นะฮะ จะเป็นอะไรที่ดีมาก พอดูเรียบร้อย หายหมดเลย โอเคนะครับผม ร่างต่อไปนะฮะ 10 range แล้วก็ 100 นะฮะ 117 ตึ้ง เรียบร้อยก็เป็น 470 นะ 470 เลยนะเดี๋ยวรอตัวมาก่อน ก็จะเพิ่ม skill กดมาได้นะครับ ชื่อว่า Black Flame หรือว่าไฟเพลิงทมิฬนั่นเอง โอ้โห ชื่ออย่างเท่ ไฟสีดำนั่นฮะ เพลิงทมิฬนะ เพลิงทมิฬ เท่เกินไปอ่ะ ให้เครดิตตัวเอง <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนใช้หรือยังนะ แต่มันก็ชื่อเท่ดีนะ เพลิงทมิฬ เอฟเฟกต์นี้ก็จะเหมือน น่าจะเหมือนเอฟเฟกต์ของนัตสึตัวนี้นะฮะผม นี่ที่มันติดไฟ เออว่ะลืมไปวางไม่ได้ ที่มันติดไฟนะฮะ รวมเงินนะฮะ ตัวนี้นะครับผมจะใช้ไปทั้งหมด 4,350 4,350 นะฮะ ตัวนี้ใช้เงินทั้งหมดไปทั้งหมด 4,350 นะครับผม ตัวเดียวนะ แต่ลืมบอกโค้ดเลย ไม่เป็นไร อะ โค้ดนะฮะ โค้ดนะฮะ ตอนนี้โค้ดนะครับผม นี่ โค้ดแรกเลยนะครับผม โค้ดนะครับผมมีทั้งหมด <laughs> 8 โค้ดนะครับ โค้ดแรกได้ 400 เพชรเนาะ นี่ like the game pog นะฮะ โค้ดที่ 2 นะครับผมได้ 50 เพชรนะฮะ nano 150K โค้ดที่ 3 นะครับ ได้ 50 เพชรเหมือนกัน sub to infer 2x นะฮะ แล้วก็โค้ดที่ 4 โค้ดที่ 3 โค้ดที่ 4 ฮะ ทั้งหมด 50 เพชรเหมือนกันนะครับ Kelvin 500K subs นะครับผม แล้วก็โค้ดที่ 5 นะฮะ 100,000K Clip Zone นะครับผม โค้ดที่ 6 นะฮะ นี่โค้ดใหม่ๆเลย ใหม่แบบสดๆร้อนๆ like to 280K นะฮะ ได้ฮะ150 นะครับผม แล้วก็โค้ดสุดท้าย shutdown code 12232000 นะฮะ ก็นั่นแหละครับผม shutdown code 12232000 นะฮะ เดี๋ยวผมวาง Sasuke ก่อน ผมจะโชว์ Black Flame ให้ดูนะ โอเค จริงๆไม่ต้องวางหรอกมันไม่มีตัวออกมาได้เลย ปรับเป็น first เดี๋ยวรอให้มันตีก่อนนะฮะ นี่กดนะครับ ตัวก็จะติดไฟแบบนี้นะครับผม แต่ก็จะตาย ตัว Black Flame อะไอเพลิงทมิฬ มันติดได้สามารถติดได้ตัวอากาศก็ติดได้เหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่ไม่ได้แย่เลยนะฮะ ควร เก็บเอาไว้ใช้ นั่นแหละครับ หรือว่าจะ EVO ก็ได้นะครับผม EVO ก็ได้เช่นกันเนาะ <coughs> นั่นแหละฮะ ส่วนเอฟเฟกต์การโจมตีของตัวนี้นะฮะ เขาจะใช้ร่างซูซานโอครึ่งตัวเนี่ย โอ้ใช้ร่างซูซานโอครึ่งตัวเนี่ย มือหนึ่งจะเป็นธนู แล้วก็มือหนึ่งมีสองมือ อันนี้เหมือนแบบเป็นเรียกว่าอะไร ไม้กางเขนมากกว่านี่เขาจะยิงไว้แบบนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สุด แอร์แบ็ก นี่ นี่หล่อเท่จริง ถ้าสมมุติเราลองวัดกันนะฮะผม ระหว่างอันนี้จะมาก็วัดกันไม่ได้มันคนละเลเวลกันเลยนะ แต่ถ้าสมมุติเราลองดูเผินๆแล้วเนี่ย อันนี้ 50 นะฮะ range เท่ากันเลยนะครับผมเรา ลูฟี่เกียร์ซี กับซาสึเกะนะฮะ range เท่ากันเลยนะฮะ แต่ cooldown เนี่ยซาสึเกะได้ไปเต็มๆเลยนะครับผม มัน 3.5 นะฮะ เกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม แต่ของลูฟี่มัน 6 เนาะ damage 600 กับ damage 400 ก็นั่นแหละนะ ใช่ ไม่น่าเยอะแต่ลูฟี่นะครับใช้ทั้งหมด1,000 4,600 นะฮะ 4,600 บาทนะฮะ ถึงจะ max ตัวนี้ได้ แต่นี้ใช้แค่ 4,000 4,000 เท่าไหร่วะ <laughs> 4,000 4,350 ใช่ปะวะ ใช่ปะวะแป๊บนึง 900 1,400 1,400 2,200 2,200 3,100 3,100 ใช่ครับผม 3,250 3,350 ครับ ก็ 4,350 นะฮะ ถือว่าถูกกว่าลูฟี่เกียร์สี่นะเนี่ย ก็นะฮะ ผมคิดว่าตัวเนี้ย ซูซานาโอะซาสึเกะเนี่ย ร่างซูซานาโอะเนี่ย น่าจะดีกว่าลูฟี่เกียร์สี่มั้งนะฮะ มั้งนะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว Black Flame cooldown จะดูยากเลยนะครับ ไปเพลิงทมิฬเนี่ย กดลงไปแล้วนะฮะ นี่ แต่ว่ามันจะสังเกตได้ตรงที่ว่าคำว่า Black Flame มันจะขึ้นสีแดงด้วย ถ้าสมมติยังไม่ได้กดมันจะเป็นสีขาวเนาะ เพลิงทมิฬโจ้ ไม่ทัน แล้วถ้าใครรู้ว่าซาสึเกะใช้เนตรอะไรก็บอกผมได้นะ ผมไม่ได้ดูนารูโตะเนาะเนตร ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นซาสึเกะใช้เนตรอยู่นะฮะ ได้ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ ใครอยากให้รีวิวอีกก็นะฮะ รอดวงผมดีๆก่อน <laughs> โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย